สิววัยรุ่นเกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากหน้าสกปรก เพราะฉะนั้นพอน้องหน้ามันหน้ามันแล้วก็ไปล้างหน้ามันแล้วก็ไปล้าง อันเนี้ยไม่ส่งผลดีกับผิวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้หยุดทำค่ะ เรากำลังแก้ที่ปลายเหตุ แต่เราต้องไปดูที่ต้นเหตุค่ะ นั่นหมายความว่าผิวหน้าของน้องจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลที่ถูกต้อง สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับริชชี่จากเพจ Being Rich by Richie Medica Viva ผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิว และคอลลาเจนอาหารผิวเกรดแพทย์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาสิวฮอร์โมนวัยว้าวุ่น คุณรู้หรือไม่ว่าสิวที่น่ากลัวรองลงมาจากสิวสเตียรอยด์คือสิวอะไร ตอบได้เลยค่ะว่าสิวฮอร์โมน คุณจะไม่รู้หรอกว่ามันว้าวุ่นขนาดไหน ถ้าใครไม่เคยเป็นสิวฮอร์โมน และที่สำคัญนะคะ สิวฮอร์โมนไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเฉพาะช่วงวัยรุ่นแรกแตกหนุ่มแตกสาวกันอย่างวัย สิบสอง ถึงวัย สิบห้า ปีขึ้นไป แต่คุณรู้หรือไม่ว่าด้วยสภาวะของโลกเราตอนนี้ ในเรื่องของการทำงาน ความเครียด หรือการนอนดึก ถ้าใครก็ตามนะคะ ที่รู้ตัวเลยนะ และมีแนวโน้มจะเป็นสิวฮอร์โมนสูงมาก คือคุณทำงานยาวอ่ะ แล้วไปนอนเอาสักตีสองตีสาม นั่นคือต้นเหตุสาเหตุหนึ่งที่สามารถทำให้คุณเกิดสิวฮอร์โมนได้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ น่ากลัวมากๆ ทุกคนอาจจะงงว่าริชชี่เป็นใคร ทำไมถึงจะต้องมาพูดเรื่องปัญหาผิว เป็นหมอเหรอ เปล่าค่ะ ไม่ได้เป็นหมอค่ะ แต่จะบอกแบบนี้ค่ะ ตัวริชชี่เองค่ะ มีประสบการณ์ตรงกับเรื่องของสิวที่เกิดจากสิวฮอร์โมนวัยว้าวุ่น ตั้งแต่วัยรุ่นค่ะ พอหมดวัยรุ่นแล้วเข้าสู่วัยเลขสามขึ้นไป คุณแปลกใจไหมว่าทำไมสิวฮอร์โมนยังคงเกิดขึ้นอีก และริชชี่เองค่ะ เป็นวิทยากรที่สอนด้านการขายและการบริการให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน รวมไปถึงองค์กรคลินิกเสริมความงามต่างๆ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าริชชี่เวลามีปัญหาเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งมีเพื่อนเป็นหมอ หรือมีคนที่เราเคยสอนเรื่องการขายเนี่ยเป็นหมอ เลยให้คำแนะนำกับริชชี่มาเยอะมาก แล้วเป็นคำแนะนำที่ถูกต้องแล้วดีด้วย สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ริชชี่นำมาเป็นความรู้เอาไว้ใช้ดูแลรักษาตัวเองนะคะ และมาแบ่งปันให้ทุกคนเข้าใจให้ตรงกัน จะได้รู้ว่าสิ่งที่ริชชี่บอกมาเนี่ยคือมาจากประสบการณ์ตรง และมาจากสิ่งที่คุณหมอแนะนำค่ะ และสิ่งที่ตามมาเวลาที่เรามีฮอร์โมนเพศชายสูงอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิวฮอร์โมน สิวอักเสบ และฮอร์โมนตัวนี้ทำให้ผิวของน้องๆนะคะ ผลิตน้ำมันมากขึ้นกว่าปกติ ส่งผลให้เกิดรูขุมขนอุดตัน รูขุมขนกว้าง เกิดการอักเสบ จนถึงขั้นเป็นหนองเลย เลยมีการอักเสบอย่างรุนแรง และถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูแลตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันลามได้นะคะ น้องๆบางคนอาจจะลามไปทั่วใบหน้าเลย แล้วมีรอยแดง ทรมานมากค่ะ อันนี้เข้าใจเพราะว่าในช่วงวัยรุ่นลิชี่มีเพื่อนที่เป็นแบบนี้อยู่ และจะดูแลยังไงคะ จะบอกว่าสิววัยรุ่นเกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากหน้าสกปรก เพราะฉะนั้นพอน้องหน้ามันหน้ามันแล้วก็ไปล้างหน้ามันแล้วก็ไปล้าง อันเนี้ยไม่ส่งผลดีกับผิวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้หยุดทำค่ะ เรากำลังแก้ที่ปลายเหตุ แต่เราต้องไปดูที่ต้นเหตุค่ะ นั่นหมายความว่าผิวหน้าของน้องจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลที่ถูกต้องด้วยวิธีดังนี้ค่ะ <coughs> โอ้ วันนี้ขอจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พูดเยอะละเจ็บคอจังเลย เดี๋ยวไว้ไปติดตามชมกับ อี พี ถัดไปแล้วกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายก่อนนะ